เห็นอาจารย์บรรยายถึงว่ามาเลเซียเนี่ยเขาก็ปรับปรุงว่า ไอ้ น้ำมันหรือแก๊สที่มันมีเล็กๆน้อยๆเนี่ย ก็ลดไอ้ราคาที่จะต้องอะไรค่าภาษีอะไรที่จะต้องชดเชยนั่นแหละ ลงไปของเราก็คงต้องแก้ อย่างที่บอกเนี่ยว่า เมื่อพ้นสมัยมา มาถึงระยะหนึ่งที่จำเป็นจะต้องปรับปรุงเนี่ย ถ้าไม่ปรับปรุงผลเสียก็อยู่กับบ้านเมืองของเรานะครับเพราะว่าอันนี้ก็ต้องคงต้องปรับลงมาว่าให้มันเป็นธรรมกับคนที่เขาจะมาทำงานนะครับ อันที่สามก็คือเรื่อง MOU ปี52ที่ว่าถูกยกเลิก แล้วก็
44
กับพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชาเนี่ยนะครับจริงๆเรื่อง MOU 52ผมไม่ก็อยากจะพูดเท่าไหร่ <laughs> ที่จะกลายเป็นประเด็นว่าเป็นการเมืองแต่ผมไม่มีเลยนะครับที่จะไปพูดเรื่องนั้นแต่ผมคิดว่า ทางสถาบันไม่ใช่โทษทางปตท.หรือสผ.เนี่ย ก็คงจะต้องหารือทางฝ่ายท่านรัฐมนตรีหรือทางการเมืองว่า ควรจะต้องรีบ ยกขึ้นมารื้อฟื้นไม่ได้หมายความว่าเราจะทำ เพื่อวัตถุประสงค์ ของ เอกชนหรือของผู้รับสัมปทานอะไรหรอก แต่ว่าถ้าคิดว่ารื้อฟื้นขึ้นมาแล้วมันได้ประโยชน์ แล้วก็เจรจาเรื่องการ แบ่งผลประโยชน์กันได้เนี่ยก็น่าจะต้องทำ เพราะอันนี้มันต้องไปรื้อฟื้นโดยครม.ใช่ไหมครับเพราะว่ามันยกเลิกไปตรงนั้น แต่ว่า เสร็จแล้วเนี่ยไอการแบ่งผลประโยชน์พื้นที่ทับซ้อนระหว่างไทยกัมพูชาเนี่ยมันเจรจากันมาหลายครั้งละผมเองก็เคยเป็นคนไปเจรจากับผู้ใหญ่ทางนู้นเขาสมัยที่ผมยังอยู่ในทางการเมือง ซึ่งตอนนั้นก็มีการแบ่งบล็อกอย่างที่อาจารย์ได้พูดแล้ว จะแบ่งซ้ายขวาหรือจะแบ่งแนวยาวๆแล้วคุณหนึ่งผมหนึ่งหรือจะแบ่งเป็นพื้นที่สี่เป็นตารางสี่เหลี่ยมแล้วก็ มาอะไรนะเป่ายิงฉุบแล้วก็ใครเอาตรงไหนก็ว่ากันไปแต่อันนี้ต้องไม่ไปปะปนกับ JBC ที่เขาเจรจาเรื่องเขตดินแดน
ครับ
<coughs> อย่าไปพูดกัน
ครับ
เพราะว่าการเจรจาของ JBC เรื่องเขตดินแดนเนี่ยเขาเจรจาเพื่อไม่ให้สำเร็จนะครับเพราะถ้าสำเร็จมันก็จะรบกันจะทะเลาะกัน แต่ผลประโยชน์เนี่ยมันได้ทั้งสองฝ่ายถ้าเราคิดว่ามันคุ้ม ดีกว่าที่จะ ใช้ปืนยิงกันแล้วก็ปิดตรงนี้ไปแล้วผลประโยชน์ก็ไม่มีใครได้เนี่ย คล้ายๆกับที่ตรง เขาพระวิหารก็เหมือนกัน นะอย่าไปพูดเรื่องว่าตรงไหนของใครให้เขาเจรจากันไปแต่ผลประโยชน์ในการท่องเที่ยวในการใช้ทรัพยากรตรงนั้นร่วมกันก็ว่ากันไปแต่เราต้อง ทำความเข้าใจกับมวลชนหรือประชาชน เพราะว่าในบ้านเราเนี่ย ความขัดแย้งสองฝ่ายมันมีสูง
ครับ
นะซึ่งผมจะไม่เข้าไปเกี่ยวข้องตรงนั้นเพราะว่า วันนี้ผมมาเป็นนักเรียนก็ตั้งตัวเป็นนักเรียนที่ดีไม่ไปเกี่ยวข้องกับงานอย่างอื่นครับแต่เห็นแก่บ้านเมืองเพราะงั้นเรื่องไทยกัมพูชาเนี่ยสามารถทำได้โดยเฉพาะผมคิดว่ายุคนี้เนี่ยกระทรวงต่างประเทศไทยกับกระทรวงต่างประเทศกัมพูชาเนี่ย เจรจากันสำเร็จไปแล้วหลายเรื่องนะฮะกับลาวก็สำเร็จแล้วหลายเรื่อง งั้นเรื่องนี้น่าจะรีบทำขึ้นมาแล้วเราเนี่ยอยู่ในประเทศที่มีสมรรถภาพ ขอโทษมีสมรรถนะ <laughs> สูงกว่ากัมพูชาในเรื่องการพัฒนาแหล่งพลังงาน แล้วผมเคยพูดกับกัมพูชาเนี่ยเขาบอกถ้าแบ่งกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาเขาผลิตได้เนี่ยเขาก็ขายเรา เขาใช้นิดเดียวนะเขาต้องการทำแล้วขายเราผมคิดว่าตรงเนี้ยเราแทบจะเป็นเจ้าของแทบทั้งหมดแต่ว่าอันนี้ก็คงจะต้องผ่านทางการเมืองเพราะท่านรัฐมนตรีเองท่านอาจจะไม่มีรายละเอียดเท่ากับที่พวกเราได้เห็นตรงนี้ อันนี้ถ้าความคิดผมไม่เข้าท่าผมต้องขอโทษเพื่อน ร่วมเรียนด้วยนะครับขออภัยเพราะว่าคิดว่าถ้าทำได้มันก็จะเป็นประโยชน์กับส่วนรวมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับงั้นขอตอบข้อ 3 ก่อนแล้วกันเรื่อง OCA เรื่องพื้นที่ทับซ้อนไทยกัมพูชานะ อันที่ 1 เลย ก็คือว่าการแก้ไขปัญหาเรื่องเขตทางทะเลเนี่ย มันดีลิงก์กับเรื่องเขาพระวิหารนะฮะมีจุดเดียวที่ลิงก์กันนะฮะก็คือว่าในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส 1907 เนี่ย บอกว่าเขตแดนทางบกของประเทศไทยคือหมุดหลักที่ 73 เนี่ย ให้เล็งจากยอดสูงสุดของเกาะกูดไปทางทิศตะวันออก อันนั้นคือเป็น position ของเขาเรียกว่าเป็นจุด mark เขตแดนทางบกนะฮะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะตอนนี้มันเลื่อนกันไปเลื่อนกันมาเลยไม่รู้ว่าไอ้หมุดหลัก 73 มันอยู่ตรงไหนอันนั้นก็ไม่ใช่ประเด็นเพราะว่าอันนี้เป็นเขตทางทะเลที่ delink ออกมาก็เรียนกับท่านว่า จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เตรียม position นะไม่ว่าจะ3โซน2โซนตามหมากรุก เราเตรียมพร้อมอยู่แล้ว แล้วก็ผู้เชี่ยวชาญนะไม่ว่า Wood Mackenzie หรืออะไรก็แล้วแต่บอกว่า ไม่ว่าจากการพัฒนาตรงเนี้ย แม้แต่ 50-50 เนี่ยประเทศไทยก็ได้ผลประโยชน์มากกว่าเยอะนะผมต้องเรียนนะว่า บุคลากรเราเรียกว่าพร้อมเลยไปคุยกับกัมพูชาเจาะน้ำมันยังไม่รู้เลยนะฮะไปคุยกับนักธรณีเขายังไม่รู้ยังไงเลย เราได้เปรียบเรื่องนี้2 infrastructure พวกแพลตฟอร์มทั้งหลายสร้างในประเทศไทย subcontractor ทั้งหลายนะฮะดีกว่า ถ้าเราสามารถแก้ไขตรงนี้ได้นะผมเรียนท่านนะจริงๆแล้วผมตั้งใจจะเอาอีกสไลด์หนึ่งมาโชว์นะฮะแต่ว่า เรื่องศักยภาพ ก็คือว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราแก้ไขไทยกัมพูชาได้เนี่ย ประเทศไทยสามารถจะมีพลังงานใช้ไปอีกอย่างน้อย30ปีต้องเรียนท่านนะฮะแต่เพียงแต่ว่าวันนี้ผมพูดเรื่องศักยภาพมากไม่ได้ เพราะว่ายิ่งพูดว่ามันมีมากก็ยิ่งเจรจายากนะฮะก็ทำว่าไม่รู้ไม่ชี้แต่จริงๆแล้วอันนี้ universal นะฮะผมเห็นรูปแผนที่ ในที่ publish ออกมาใน public domain เนี่ยก็เป็นอย่างนั้นนะฮะก็เรียนว่า อยากจะฝากไว้เลยน้องๆโดยเฉพาะท่านรองอธิบดีแล้วก็ใครที่อยู่กรมเชื้อเพลิงถ้าผมเกษียณไปแล้วตรงนี้ถือเป็น priority อย่ายอมแพ้เพราะว่าลูกหลานเรา จะได้รับผลกระทบนะถ้าสามารถแก้ไขปัญหาได้ วันนี้เป้าหมายกรมเชื้อเพลิงเนี่ยถึงแม้ว่าจะใช้แก๊สในข้างหน้าเนี่ยแผนเนี่ยอาจจะ 5-6 พันล้านลูกบาศก์ฟุตต่อวันแต่กรมเชื้อเพลิงขอยืนไว้ที่ 3,000 นะพยายามรักษาระดับ 3,000 เพื่อรักษา หนึ่งก็คือปริมาณท่อแก๊สที่จะส่งมาสองโรงแยกแก๊สได้วัตถุดิบในการทำ petrochemical ไม่เจ๊งนะฮะก็ต้องเรียนท่านว่าอันนี้คือเป้าหมายกรมเชื้อเพลิงนะฮะก็ส่วนหนึ่ง อันที่สองก็คือ เรื่อง ที่ท่านบอกว่าในเมื่อศักยภาพมันต่ำเนี่ยมันควรจะลดค่าภาคหลวงลดภาษีเงินได้ จริงๆแล้วในกฎหมายเนี่ยเตรียมไว้แล้วรัฐบาลสามารถจะประกาศลดค่าภาคหลวงได้ถึง 90% นะฮะแต่ว่าวันนี้เสียงเรียกร้องที่มันกลับมาสวนทางบอกว่าต้องเก็บให้มากไม่ต้องสนใจเรื่องศักยภาพมันก็เลยดิงดองนะแต่ว่าก็เรียนท่านว่า ตรงนี้ได้เตรียมการไว้แล้วนะฮะในกฎหมายเนี่ยปิโตรเลียมไทยทรีเนี่ยรัฐบาลมาตรา 80 ทวิ จำไม่ได้แล้วนะก็เขียนไว้เลยว่ารัฐมี สามารถจะลดค่าภาคหลวงหรือประกาศเลยว่าบล็อกนี้ค่าภาคหลวงแค่ 1% อย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นทิศทางที่ปิโตรเลียมขาลงเนี่ยทุกรัฐบาลต้องทำอันนั้นเตรียมไว้แล้วแต่ว่าเสียงเรียกร้องมันกลับข้าง บอกว่าจะเอาแบบเวเนซุเอลา ซึ่งเขามีปริมาณศักยภาพมากกว่าบ้านเราถึง1,000 เท่านะฮะก็เทียบกันไม่ได้ก็ต้องเรียนนะส่วนสุดท้ายก็คือเรื่องต่อระยะเวลาผลิตก็ขอบคุณท่านนะฮะจริงๆแล้วใจผมเนี่ยยังไงไอ้คนที่มันทำอยู่แล้วอย่างเชฟรอนหรือปตท.สผ.เนี่ยเขารู้ geology เขาแบบเขาอยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยเจรจาอย่างไงถึงได้ผลประโยชน์ที่ตอบ ต่อสาธารณชนได้นะฮะก็ขอบคุณท่านครับ พูดมาเยอะแล้วน่าจะจบเนาะ นะฮะ
ครับก็กราบขอบพระคุณนะครับ
ครับ
ลำดับต่อไปนะครับผมขอเชิญท่านดร.สหัสนะครับบัณฑิตกุลนะครับขึ้นเป็นตัวแทนนักศึกษานะครับ กล่าวขอบคุณและมอบของที่ระลึกให้กับ เพื่อนท่านผู้เข้าอบรมและวิทยากรวันนี้นะครับเชิญครับ
สวัสดีครับผมสหัสบัณฑิตกุลขออนุญาตมากล่าวขอบคุณท่านวิทยากร ท่านอธิบดี ทรงภพ พลจันทร์ อธิบดีกรมเชื้อเพลิงธรรมชาติซึ่งพวกเราก็ จะเรียกกันก็พี่แดง เพราะว่าเป็นเพื่อนร่วมรุ่นวพมน2ด้วยกันกับเรา ซึ่งพวกเรารู้สึกภูมิใจมากเลยนะครับเราบรรยายเองฟังเองด้วยกันเนี่ยในที่นี้เราก็ทำได้ แล้วก็ อยากจะบอกกันว่า พี่แดงนี่ ชื่อพี่นี่สมชื่อจริงๆทรงพลเนี่ย
ทรงภพฮะภพ
ทรงภพเนี่ยนะครับเพราะว่าพี่รู้รูปทรงของพื้นพิภพต่างๆเป็นอย่างดีชั้นหินชั้นดินอยู่ตรงไหน
ครับ
ตรงไหนมีแก๊สตรงไหนมีอะไรต่างๆก็ สามารถศึกษาได้ไม่รู้จริงๆก็ทำ seismic ใช่ไหมฮะวันนี้เราได้เรียนทั้งวิทยาศาสตร์ทั้งวิศวกรรม ทางเกี่ยวเรื่อง seismic ถ้าเพื่อที่จะลด ความเสี่ยงในการขุดเจาะเพราะว่าหลุมขุดเจาะหลุมหนึ่งก็เป็นร้อยเป็นพันล้านเนี่ย <coughs> ขออภัยครับ ก็เราก็ได้ความรู้จาก พี่แดงอย่างมาก ในหลายวิชาเลยไม่ใช่แค่วิชาวิทยาศาสตร์วิศวะวิชาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมเราก็รู้ว่าองค์ทำงานอย่างนี้เนี่ยน้ำเสียต่างๆทำยังไง พี่ก็ใช้วิธีอัดกลับลงไป 100% เลย ในเรื่องความปลอดภัยซึ่งเป็นเรื่องสำคัญ ก็ เพิ่งทราบว่าในล้านชั่วโมงเนี่ยเขาให้ ตามมาตรฐานสากลไม่เกิน55 ครั้งเป็นต้น แล้วในเรื่องเศรษฐศาสตร์ในเรื่องอะไรต่างๆเนี่ยเราได้เรียนรู้มาก แล้วก็ที่พวกเรา ชื่นชมก็คือว่า ทุกเรื่องทุกปัญหาที่ท่านพูดเนี่ยนะครับผมก็เรียกท่านที่เรียกพี่แล้วแต่นะครับ <laughs> ก็ที่ท่านพูดเนี่ยท่านจะมีวิธีแก้ไขแนวทางแก้ไขให้แล้วก็ ใน เวลาบรรยายเกี่ยวกับคุณภาพหรือที่เรา quality เนี่ยท่านก็จะมี ตัวเลข หรือ quantity เนี่ยประกอบเสมอเพราะนั้นจะไม่ใช่เป็นการพูดแค่ความรู้สึกหรือหลักลอย เห็นว่า อย่างกรรมาธิการต่างๆเนี่ยนะครับถ้าท่านจะมีเวลาไปบรรยายให้กรรมาธิการทางด้านพลังงาน แม้แต่ว่าที่วุฒิหรือว่าที่สภาผู้แทนราษฎรกรรมาธิการทางด้านพลังงานเนี่ย ท่านอาจจะเคยบรรยายแล้วก็บรรยายอีกก็ไม่เสียหาย ผมยังเสียดายที่ว่าตอนผมเป็นประธานกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติเนี่ยยังไม่ได้เคยมีโอกาสได้ฟังท่านบรรยายวันนี้ถ้ามีผมจะเชิญไปบรรยายให้กรรมการต่างๆได้รับทราบด้วยคือเพื่อความเข้าใจตรงกันไม่ใช่ว่าแต่ละท่านไม่มีความรู้แต่เข้าใจตรงกันแล้วก็อาจจะเชิญ กรรมาธิการหรือกรรมการจากหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องเนี่ยมานั่งฟังด้วยก็เป็นประโยชน์อย่างมากเลยนั้นวันนี้นี่ก็ต้องในนามของวพน.2ก็ต้องขอขอบคุณท่านวิทยากรพี่แดงเรานะครับหรือดร.ทรงภพ พลจันทร์เนี่ยเป็นอย่างสูงทีเดียวครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับพี่ครับ
ขอบคุณมากเยี่ยมมากเยี่ยมมาก
ครับ ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับและสำหรับวันนี้นะครับเราจะไม่มี group discussion นะครับก็เดี๋ยวเชิญทุกท่านนะครับที่ ห้องอาหารนะครับชั้นนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยว our special guest เนี่ยนะครับก็จะมาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับตอนนี้ก็เชิญ ครับตามอัธยาศัยนะครับก็ รู้สึกอาหารจะพร้อมแล้วนะครับสวัสดีครับเจอกันคราวหน้านะครับสวัสดีครับ